สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้ครูสมคิดจากหน่วยการเรียนการสอนมีความรู้มาให้เด็กๆนะคะ สัปดาห์นี้ คุณครูสมคิดจะพาเด็กๆไปพบกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ อ่าสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตนะคะ เช่น คนตัวเราเอง พืชหรือว่าต้นไม้ สัตว์ สิ่งมีชีวิตจะเคลื่อนไหวได้ กินอาหารได้ หายใจได้ เคลื่อนไหวได้นะคะ สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตเช่น ทราย ดิน หิน โต๊ะเก้าอี้ สิ่งไม่มีชีวิตเคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่หายใจ นะคะ อ่าเด็กๆพอจะรู้ไหมว่าที่บ้านเด็กๆเนี่ยสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างนะ จะมีเหมือนครูสมคิดไหมต้นไม้ สัตว์อาจจะเป็นช้างหรือว่ายีราฟหรือว่าเสือดาว บ้านเด็กๆสิ่งไม่มีชีวิตนี่จะมีอะไรบ้างนะเหมือนของครูสมคิดไหมคะ มีก้อนหินอย่างนี้ไหมคะ มีดินไหมคะ มีทรายไหมคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตกันนะ สิ่งมีชีวิตสมมุติว่าต้นไม้ มันก็จะให้ออกดอกสวยงามหรือว่าต้นไม้ใหญ่ๆ เราก็นำมาทำบ้านสร้างบ้าน หรือว่าทำโต๊ะเก้าอี้เตียงนอนก็ได้ ประโยชน์จากสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ทรายก้อนหินดินเนี่ยเด็กๆรู้ไหมว่าเขาไปทำอะไร เอาไปทำถนน เอาไปทรายหินเอาไปทำบ้านก็ได้ผสมผสมกันช่างเขาก็จะไปทำบ้านได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูสมคิดขอฝากสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ